แต่ย่าบอกว่าให้ทำแบบนี้อร่อยเอง เชื่อย่าอร่อยเองค่ะ หลีไฟนิดนึง เดี๋ยวมันล้นหม้อ เดือด เดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วย น้ำมะขามเปียกนะคะ แล้วก็น้ำตาล ปี๊บ น้ำปลาตามที่ย่าบอกนะคะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไง ไม่รู้ว่าต้องรอนานแค่ไหน คาดว่าเราจะต้องโทรหาย่าเป็นระยะระยะนะคะ อ้อ ใส่กุ้งด้วย ลืม กุ้งใส่ตอนไหนอะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ย่าบอกให้ใส่อะไรด้วย จำได้ไหม <gasps> แล้วใครจะช่วยหม่ามีได้แล้วเนี่ย ย่าบอก อันนี้คือเรียกว่าอะไรคะ มะขามเปียก แทมมารีน What's it tamarind
แค่ไม่ดี
อืม
คืออะไร
คือน้ำมะขามเปียก รสมันจะเปรี้ยวๆ
เออแต่แบบ
อ่ะพี่แลนลองชิม ลอง น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลรสมันจะเป็นยังไง
มันอยู่ในนี้
ถ้าเฮียแดนจิ้มลงไปมือพองเลยนะ น้ำตาลจะเป็นรสยังไง ลองดมสิ
หอม
ย่าให้มาเหมือนกัน ย่าบอกว่า portion แค่นี้ should be นะ
น่าจะแต่ว่าแดนดมแล้วมันหอม
อ๋อเหรอคะ